นี่มาซ้อมไปเล่นหรือว่าไงครับ
ก็เดี๋ยวจะเล่นที่นี่อะครับพี่
เล่นที่นี่
เล่น
ตอนตอนไหน
ตอนบ่ายโมงแต่ว่าเล่นเสาร์อาทิตย์หน้าครับ
เสาร์อาทิตย์หน้าอ๋อ
ก็คือจะมีเวทีตรงข้างหน้า
อ๋อเวทีตรงนั้นเหรอ
ครับผมว่าจะเอาเด็กไปเล่นครับก็ชมฟรีครับก็
อ๋อ สองปี
สอนเด็กก็ให้เด็กลองโชว์ดูครับว่ามันเป็นยังไงก็โชว์
อ๋อ
อาจจะมีแบบก็เหมือนเปิดหมวกอะครับเหมือนติ๊บบ็อกแล้วแต่ผู้ศรัทธาเขาอยากให้ก็ให้ครับ
อ๋อ โอเคครับ
ก็อันนี้ก็สอน
โอเคโอเค
โชว์เล่นๆนะครับ
อ๋อ
ก็จะอยู่ที่นี่ครับตอนนี้เสาร์อาทิตย์เพิ่งมา เพิ่งมาเริ่มเริ่มฝึกเริ่มสอนครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะ ไปโชว์วันที่ห้าเสาร์อาทิตย์หน้าครับวันวันเสาร์
อ๋อ ครับ
ก็จะมีโชว์ก็ประมาณสองชุดนะครับมีเด็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้เขาโชว์ พอถ้าสอนไปแล้วเขาไม่มีที่โชว์ไม่มีที่แสดง เราก็ไม่รู้จะสอนไปไหมครับถ้าสอนแล้วเขามีที่โชว์เขาโชว์ความสามารถเขาอาจจะรำไม่สวยอาจจะไม่ดีแต่เขาก็ กล้าแสดงออกมันก็จะดี
อย่างอย่างน้อยเขาก็ได้ทำใช่ไหม
ครับผมครับ
ขึ้น
นี่ก็คือเด็กที่มามาที่นี่ครับลูกคนแถวนี้เขามา
อ๋อดีครับดีดี
ครับผม
นี่เราก็คนแถวนี้
ผมไม่ใช่คนแถวนี้ครับตอนแรกผมอยู่บ้านศิลปินครับ
อ๋ออยากไปเที่ยวอยู่นะ
ครับผม ครับผม
อยากไปดูอยู่บ้านศิลปินนะ
บ้านศิลปินแต่คราวนี้บ้านศิลปินก็มีพี่กลุ่มหนึ่งคอยดูอยู่
อ๋อ
คราวนี้ผมก็มาลงตรงนี้ก็เด็กก็มีลูกศิษย์มาตามมาเรียนบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะ
อ๋อ
โชว์ตรงนี้บ้างก็จะเปิด ตรงนี้บ้างให้มันมีการมีแสดงอะไรครับ
อ๋อ
แสดงนิดหน่อยคนก็ได้มาเที่ยวมาอะไรเงี้ย
ฝากฝากได้ครับฝากกับช่องของได้
อ๋อครับผมครับฝากติดตามด้วยนะครับว่ากลุ่มเยาวชนวายุบุตรนะครับเป็นเด็กกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะแสดงแบบรูปแบบโขนหรือว่าการเชิดหุ่นนะครับอ่าถ้าชื่นชอบก็มาดูได้นะครับที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับเวลาบ่ายโมงครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับหรือว่าชื่นชอบไงก็กดไลค์กด เพจติดตามใน กลุ่มเพจนี้ก็ได้นะครับนี่ที่พี่เขาอัดไว้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ ก็มาพี่ก็ก็ทำเพจครับมาสนุกสนุกกันนั่งดูเด็ก
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างนี้ก็ได้พี่ถ้าพี่ทำพี่อยู่แถวนี้เหรอครับ
ก็ดี อ๋อผมอยู่ จรัญสามสิบเจ็ด
อ๋อก็มาได้ครับมาเที่ยวก็พยายามทำก็มีหุ่นแล้ว
นะ อ๋อ
ต้องสร้างหุ่นอะไรไปเรื่อยๆครับการแสดงก็มีคราวนี้มีกำลังคนแล้ว
อ๋อ
กำลังเด็กแล้วแล้วก็สอนเขา เราก็สอนหาการแสดงให้เขาเล่นใหม่ๆฝึกไปเรื่อยๆครับ
ครับใช่
วันข้างหน้าเขาว่า อาจจะไปใช้เป็นอาชีพก็ได้บางข้างหน้าเขาอาจจะไม่ได้ใช้เป็นอาชีพแต่ก็เป็นความรู้ของเขา
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อย่างน้อยก็เอาไว้สอนคนอื่นได้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็ดีกว่าเขาไปนั่งเล่นเกมหรือว่าไปอะไรครับ
ถูกครับถูกถูก
ใช่เขาก็มาเนี่ยครับก็เป็นกลุ่มนะครับ
ดีขยัน
ก็เดี๋ยวเพิ่งมาเพิ่งมาเสาร์เนี่ยมาอาทิตย์แรกเองครับ
มาอาทิตย์แรกนะ
ครับผมมาเมื่อวานวันแรกแล้ววันนี้วันที่สอง ก็พยายามเดี๋ยวก็เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยผมว่าเด็กเนี่ยที่โดดน้ำเนี่ยเดี๋ยวก็มาเรียนกับผม
อาจอาจจะมาเรียนนะเออ
ใช่ใช่เดี๋ยวก็ค่อยๆเขาค่อยๆฝึกครับ
ทำทำให้เขาเห็นเยอะ
ใช่ใช่ครับก็เดี๋ยวจะมี กลุ่มกลุ่มกำลัง
ๆอ่าเดี๋ยวก็
ก็เป็นเด็กแถวนี้ครับเราก็ได้
กลุ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเดี๋ยวก็ออกงานได้เลยทีนี้อ่า
ใช่ ใช่ครับ ผมสอนนี่ผมก็สอนฟรีครับ
รับงานด้วย อ่าอุ้ยดี
สอนฟรีผมไม่เก็บตังค์ไม่อะไรก็สอนฟรีครับโตฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อจบจบจาก
นาฏศิลป์ครับเรียนนาฏศิลป์
นาฏศิลป์ อืม
บางทีก็มีพวกน้องๆก็เด็กนาฏศิลป์มาเหมือนกันครับ มา
อ๋อ
มาลำมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็อยู่กันอย่างเงี้ยครับ เออก็เหมือนอยู่มันไม่อยู่แบบว่าครูครูลูกศิษย์แต่มันจริงๆมันอยู่เหมือนลูกหลานครับพ่อแม่แล้วก็มีเล็กๆน้อยๆครับ
ลูกหลาน ก็มีแต่คนแถวนี้นะ
ใช่ครับ
ก็ดี
เราก็ได้ เราก็ได้เราไม่ได้อะไรแต่เราก็ได้
ความสุข
ความสุขกลับมาครับ
ใช่ครับความสุข ไม่แน่อาจจะโด่งดังกันก็ได้ <laughs> อ่าใช่ไหม
เรื่องครับผม
ถ้าโซเชียลเข้ามาเยอะๆมาส่องเยอะๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะตอนนี้มันช่วงโควิดด้วยแล้วเราเดี๋ยวเราก็ทำด้วยใจจริงๆเราก็อยู่ตรงนี้
เออ ใช่ ใช่
อยู่ว่าในแหล่งชุมชนที่บรรยากาศติดคลองอย่างเงี้ยครับมันก็ได้ว่าเราก็เป็นเด็กชาวบ้านธรรมดา
แสดงวันเอ่อวันวันวันเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ครับ
กี่โมง
บ่ายโมงครับพี่
บ่ายโมง
เดี๋ยวเสาร์หน้าพี่มาเลยเดี๋ยวจะเป็นแบบมีการแต่งตัวการแบบอะไรที่โชว์ให้ดูว่า
เสาร์เสาร์เอออาทิตย์หน้าผมว่าจะไปบางพึ่งแต่เปลี่ยนใจแล้ว
อ๋อ โอเคขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณครับ
<laughs> เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มาเลยครับวันเสาร์ครับเดี๋ยวผมจะเปิดแบบเต็มที่
โอเค โอเค
แต่คราวนี้ตรงเวทีอ่ะเดี๋ยวเราต้องดูว่าเราจะไปแสดงบนเวทีหรือว่าจะแสดงตรงเรือนไทยเพราะตรงบนเวทีก็โอเคแต่คนดูมันจะแดดร้อนคราวนี้เวทีแบบ
ครับ
มันจะมีหลังคาด้านเนี้ยครับที่เขาตีของกันนะครับ
ครับ
มันจะมันจะไกลเท่ากับเวลาเราแสดงเนี้ยคนดูแบบ นักแสดงมันจะไกลกันไปหน่อยเพราะว่ามันไปดูหน้าเวทีไม่ได้แดดมันส่องครับ ก็เดี๋ยวลองลองกันครับแต่วันเสาร์ว่าอาจถ่ายอาจจะได้บรรยากาศแต่ว่าก็การมีการแต่งตัวการแสดงของเด็กๆครับความน่ารักเด็กๆครับผมเราก็ทำแบบที่เราทำได้ครับ
ก็ ใช่ใช่ใช่ ตามกำลังนะฮะ ก็ตามกำลังเรานะ ชุดนี้ชุดเอามาจาก
คลองบางหลวงครับก็ก็ก็ออกมาจากคลองบางหลวงด้วยแล้วก็ยืมชุดเขามาใส่ด้วยให้เด็กๆใส่ด้วยเพราะว่า
อ๋อ
บางอันก็เราก็ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยผมก็คอยพยายามเก็บเก็บอะไรซื้อบ้างอะไรเงี้ยสร้างบ้างไม่งั้นจะไปยืมอย่างเดียวก็มันก็เหมือนกับบางที
เกรงใจ
เกรงใจมันชนกันด้วย
เกรงใจเรา
เราก็ค่อยๆสร้างไปครับ
อืม เอาละอาทิตย์หน้ามีคลิป
ครับผม
ลงอีกละ
โอเคอาทิตย์หน้ามาเลยพี่เดี๋ยวจะได้เห็นเนี่ยเด็กๆเล็กๆเนี่ยครับเดี๋ยวจะแต่งเป็นกาวเงาะ
<laughs> โอ้ ดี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 
เด็กๆเนี่ยครับเล็กๆเนี่ยครับ
ส่งเสริมเลยผมส่งเสริมเลย
ครับเยี่ยมเลยครับพี่
คราวที่แล้วนี่ก็มานี่มาถ่ายดนตรีไทย
ดนตรีไทยอ๋อ
แฟนคลับเขาก็ชอบ
อ๋อครับผมเดี๋ยวอันนี้มาดูความน่ารักของเด็กมาก
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็เล็กๆเผื่อวันหน้าโอกาสแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มเรามีดนตรีไทยเราเห็นแล้วเดี๋ยวชมรมดนตรีไทยผมอาจจะแบบ ช่วยไปตีอย่างนี้ให้เด็กหน่อยได้ไหมครับแสดงร่วมกันอะไรเงี้ยครับมันได้แบบ
ใช่ใช่ใช่
เวลาฝรั่งเขามาเห็นแบบ
featuring กันนะ
อ่า
อ่า
เพราะดนตรีไทยเขาบางทีก็เป็นคนแก่บ้างแล้วอายุแล้วคราวนี้
<laughs>
เห็นรุ่นต่อรุ่นโอ้โห
ใช่
ศึกษาไป
balance กันนะถ้าซ้อมด้วยกัน
ใช่ครับ
อ่า
พอเข้ากัน
balance กัน ก็ซ้อมก่อนขึ้นสักอาทิตย์ สักสักรอบสองรอบนะ
ผม เนี่ย ครับผมเนี่ยกำลังซ้อมอยู่กำลัง
อืม อ่า
ให้อยู่แล้วก็ให้เด็กชินกับตลาดน้ำเพราะเมื่อวานมามันก็ยังวุ่นวายเพราะมันไม่ลงตัวครับเพิ่งมาวันแรก
อ๋อ
เราไปซ้อมทางด้านหน้าเวทีตอนแรกปุ๊บคราวนี้มันมีร้องคาราโอเกะเราก็โอ้โหมันก็ตีกันเพราะเราซ้อมเราก็ต้องเสียงเพลงด้วยเพราะว่าบนเวทีก็คาราโอเกะ
อ่า
ก็ตีกัน
<laughs> เสียงเสียงมาปะทะกันเลยใช่ไหม
ครับเราก็เลยมาอยู่ตรงนี้ว่าได้บรรยากาศเงียบๆคนอาจจะเดินเข้ามาไม่ถึงแต่เดี๋ยววันข้างหน้าเขาอาจจะเดินมาเราก็เดินมาเราก็เปิดอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ เอานี่นี่ผมก็คิดว่าไม่มีนะ
อ่าสุด
ผมมาถ่ายนู่นถ่ายนี่ตรงเนี้ย
นึกว่าสุดแล้วใช่ไหมครับ
หา หาหาวิวแบบ
อ่า
ถ่ายภาพอ้าวหันมาเห็นเอ้ย
อ๋อ
น่าสนใจ
ก็เนี่ยครับ ก็จะ
ก็มา
เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ให้มันเป็นลานซ้อมโขนหน่อยแล้วก็
ร้านซ้อมนะ
อาจจะมี ของ souvenir เราเล็กๆเพื่อคณะเราอยู่รอดด้วยเพราะว่ามันก็ต้องมีขายของเกี่ยวกับว่า souvenir เล็กๆเพราะ กองทุนนี้มันก็ต้องเอาไปสร้างหุ่นอย่างเงี้ยครับสร้างหุ่นซื้อชุดการแสดงให้เด็กใส่อย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนหรอกผมว่า
เพราะว่า ก็
ถ้าตั้งใจทำกัน
ก็จะเปิดหมวกก็อาจจะส่วนกล่องนี่บาง
อ่า
ส่วนก็อาจจะแบ่งไว้สร้างอุปกรณ์เอาไว้ใช้จ่ายซ่อมแซมหุ่นอะไรเงี้ยอีกส่วนหนึ่งก็จะให้เป็นแบบกองทุนเด็กๆอ่าเพราะว่าเขามาบางคนก็มานั่งรถมาไกลอย่างเงี้ยครับเขาก็ยังมีเงินกลับบ้านเพราะการเข้าออกมัน ก็ต่อรถหลายต่อเหมือนกันเขาก็ยังมีกินข้าวอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้เขาด้วย เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
เก่งเก่ง
ครับ ยาวเลยครับพี่ครับนั่งรถที่ ที่ อ๋อ เราไปเราครับ พี่ปุ๊กครับ
ดูน้องๆเขาตั้งใจซ้อมกันมากๆเลยนะครับ
ได้ครับ
อ่า
เพราะว่า
นี่นี่ก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่งอะนะ
ใช่ครับบางทีมันก็มีอุปสรรคแต่บางทีเขาก็ขายของอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่
แต่มันก็มีแต่มันก็ค่อยๆปรับไปอะครับ
ใช่ใช่
ครับผม
ใช่ อย่างน้อยอ่ะคณะเราอะก็ดึงดูดคน เข้ามาเที่ยวได้
ใช่ครับมา
เอออย่างน้อยก็เว้นที่สักระยะไว้ให้พวกเราซ้อมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืม ใช่ใช่
มันก็ต้องมีอะไรนิดหน่อยครับแต่มันก็ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ใช่ <laughs>
ๆถ่ายได้นะครับพี่เต็มที่เลยเดินถ่ายไปเลยเหมือน
ครับผมครับครับ
มาเที่ยวอะครับมาเที่ยวเดินดูอะไร
อืมครับผม
อยากถ่ายกับเด็กอยากคุยกับเด็กได้เลยครับ
<laughs>
เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตัวจี๊ดตัวจี๊ดครับนี่
ไหนเตอจี๊ดนี่เหรอ ไหนเตอจี๊ด
ไหนนี่เขากล้องถ่ายขอท้าโขนที่นี่ดูกล้อง
<laughs> ลูก
นี่เม
เออหื
เม
อ
เมเมนี่เกาขยับเกากระโดดลงวงไง นี่โอ้โหเป็นไงเป็นไง
เออ มองกล้องด้วยที่
หากล้อง
มองกล้องมองกล้องเอ
เอ๊ะ
อ
เกาเกาเกา เอ
เออสุดยอดครับ
๊ะ
โอ้น่ารัก เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ขอถ่ายแป๊บนึงนะ
ครับผมได้เลยครับพี่เดินถ่ายได้เลยครับ
นี่ก็เป็นครูสอน ครูสอน
ที่ไรก็ยิ่ง
โทษนะครับ
ยังไงกันจ๊ะยังไงกันจ๊ะ
ครับก็ ทุกเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีโขนให้เราดูนะครับ จาก ผลงานของเด็กๆนะครับ ก็จะมีครูมาสอนกันสามคนนะครับ ครับ เสาร์อาทิตย์ว่างๆก็แวะมานะครับที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน ก็ เราช่วยกันอนุรักษ์ไว้ครับ ศิลปะ ไทยๆนะครับ ช่วยๆกันอนุรักษ์ไว้ นี่แหละครับอนาคตของชาติมัน ต้องดูที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับอนาคตของชาติ ไม่ใช่ไปขับมอเตอร์ไซค์แว้นอยู่ตามถนนนะครับ อนาคตของประเทศไทย นะครับ ชอบครับผมชอบครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ แสดงโขนเป็น ศิลปะ ของไทยมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ นี่ครับ นี่ผมคิดว่าจะ ไม่เจอบรรยากาศแบบนี้แล้วนะครับพอดีผมเดินมาถ่ายรูปแล้วโอ้ยโทษครับโทษ ผมเดินมาถ่ายรูปแล้วก็มองมาเห็นพอดีเสาร์อาทิตย์นะครับก็มากันเยอะๆนะครับมาดูเด็กๆ นะครับ อย่างว่าครับอนาคตของชาติ ต้องรักในความเป็นไทยครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาดู ชมบรรยากาศนะครับ
จับจั จับจับ บ้านบ้าน ดังเสียง ดันแผ่นดินใจเอียง สุดด้อย วางหัวน้ำหนักที่หลัง วางแกง พอเล่า เป่าลูก ลอย ถูกนกเก็บนก แย่งล้อแย่งกันกูแย่งแย่งปึ๊บได้มาปั๊มตาม ยก
เด็กๆตั้งใจกันมากนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน
ได้สองเข้านะ
นะครับ
ตอนแรกน้องน้อยน้อยใหญ่
ก็ เริ่มแสดง
จะทึกเรือไล่
ตั้งแต่เวลา
เรือล้างเลือดตามตกน้ำขยิงกินลอย
สิบสามนาฬิกานะครับ
จับจับปั๊มปั๊มมาเสียง
โอเคครับ
ดันแผ่นดินใจเอียงชุดด้อย ก่อนบอกคอเล่าเป่าลูกลอย ตกคอแยกกันดูเข้ากลับไปบ้าน ตรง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  ลอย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  ลอยลอยลอย ไป อันตา เต็งโลกว่าเรือเรือฟ้าแวกออกมาพอดีเก่งพอเอ้ยป่านี้ว่าป่านี้โทษที ป่า ตรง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  ตรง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 นี้ ตรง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  ตรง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 เพิ่ม ตรง ตรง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  ตรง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 ลอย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  ลอยลอยลอย จับจับ ปากปาก ปาก ดันแผ่นดิน ใจเอียง สุดด้อย กวาดแหวงบอเล่า เป่าลูก ลอย ถูกนกตกขอแยก แยกกันภูมิหลังตุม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  ตุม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  ตุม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  ต้นอุดกู้ เออกู้ ต้น ลงสู่โค้งยกขาซ้ายหมุน โค้งภูเขาหมุนหลังขาหลังเออ
โอเคครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ น้องๆเขาก็ตั้งใจซ้อมกันมาก เพื่อพ่อแม่พี่น้องนะครับ จะได้มาดูอะไรดีๆแบบไทยๆนะครับ
ฟัน หัว อุดกู้ ลงอยู่ โค้งเขาโค้ง อ่าโค้งอย่างนี้ อย่าตรงตรงตรงลงค่อย นี่ ตุงตุงตุงยก ตุงตุงตุงไป ตุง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 ปล่อย เหลือสุดท้ายนะ วามาเช่นหมูหมีเยี่ยวหมี กระโดด กระต่ายเลี้ยงขา หมุนรอบหนึ่งโจเพ่น ไล่ขาโยม ควายเปลี่ยนเป็นเขา โตโต เสือ โอ้ โดดผัดไปรัก ปลา จำได้ไหม เอาเริ่มตีกลองประตุง ตีกลองประตุงประตุงโค้งมีแม่ส่งเสียงเคาะหนอกหู อ้างลิง กดอ้อนกดคู่ หมุนลงอยู่ระวังตรงป้าเขาโค้ง ตุงตุงตุงหนึ่ง ตุงตุงตุงสอง ตุงตุงตุงไป ตุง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 มาดเม่นหมูหมีเที่ยวหมีเม่น กระโดดเรียงขาโตเข่ง ออกวิ่งไปวงกลมตัวเอง เก่งไล่ขาโยมควายเผือก วิ่งจากวิ่งไปวงกลมตัวเองตัวเองวิ่งหมุนด้วยตัวเอง โดดเสือโคก โดดผัดไปรัก อ่า ตุงตุงตุงหนึ่ง ตุงตุงตุงสอง ตุงตุงตุงไป ตุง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 เดินไปแรกแปดตุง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  ตุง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  เยอะตุง อ่าแถวตรงไปแล้ว เยอะเคาะ หยุดเราไม่ต้องเคาะคนหน้าสุดเคาะ โดด โดด เขาเคาะ เคาะ มาแดงนี้ อ่า พอได้ไหมคร่าวๆ โอ้พี่เขาถ่ายอยู่โอ้ พี่เขาถ่ายตัวเปล่าง้อหน่อยโอ้ยพี่เขาถ่ายหน่อย แบม แบม ใจกลางไม่ไล่ อ่าเดี๋ยวเพิ่งอ่าคราวนี้หันหน้าไปด้านนี้นะ ระวังระวังตอนอยู่นี่ อ่าเราไม่มีอาก้าเอาไม้ให้น้องใช่ไหม อ่าตอนอยู่นี่หันหน้าไปด้านนี้นะอ่า หันหน้าไปด้านนี้
เรามาดูความน่ารักของเด็กๆครับ
ผมถ่ายวีโออยู่นะ เดี๋ยวครูเปิดให้นะเตาล็อกนะ
เดี๋ยวมาดูความน่ารักของเด็กๆครับ เล่นโขน
เดี๋ยวเพลงมาแล้ว
<laughs>
ได้ยินไหมเนี่ย
สนุกเลย เอา
ได้ยินป่ะตุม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  จบแล้วดิไม่ได้ยินเลยนะ ขยายแถวไป อรุณขยายไปไป ระวังหน้าโดนแซมขอบโดนแซม เก็บ ขึ้น งอน้อยงอใหญ่ไปทึกทึกทึกกระทึกเรือลำสนันป่าเต้นโลดลากเรือเกือบตาตกท่าทะเยงเจงตอย ตุมตุมตุมหนึ่งหมุนไปโน่นตุมตุมตุมสองหมุนหลังตุมตุมตุมสาม หมุนตุมตุมสี่ ตุมตุมตุมห้าหันมานี่ตุมตุมตุมหกเปลี่ยนขาตุมตุมตุมเจ็ดเปลี่ยนขาตุมตุมตุมแปด ตุม เจ็บ เจ็บ ขึ้น จับปังปังกระดังเสียง
แผ่นดินจะเอียงสุดใด
วัดแกว่งบอเล่าเป่าโลกเป่าลูกลอย แย่งกัน อ่าขึ้นมาหนีบกระบองยังไงหนีบกระบอง ยก ตุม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  แต้มเร็ว เขาถ่ายวีดีโออยู่เนี่ย รำดีๆหน่อย
โชว์เท่ๆเลยโชว์เท่ๆเลย
เก็บเก็บเก็บ ขึ้น ตีกลองประตุงประตุงโลกแม่
และส่งเสียงเพราะขณะหูข้าเองยิง
ฟันหูชันทูตุนอ้นอุดอูลงอยู่พอ ตรง ซ้ายไขว้หลัง โย ยก ไปไป อ่าตบมือ เก็บเก็บ ขึ้น
พระมาเป็นหนูมีเที่ยวลีเล่นเสียง
มาเทกระเทิบ เสียงหา
โดดเด่นไหลมาโย
โดน ควายเดือดกระทิงวิ่ง
เดือดคือกระทิงวิ่งมาโพ
ขาเสือ
เสือโคร่งโดดผัดไม่ลักตา
เจ อ่า ตรงตรงตรงไป ตรงตรงตรงยก ตรงตรงตรงไป อ่าเดินเดินเดินตามเดินตาม เดินเดินตามกู ไปเดินตาม อ่าหยุด หยุด กระโดดแต่งตัวไปไหนกันโอ้กระโดดครับ ไปบาย ไปวิ่งเข้าเวที พอไม่ต้องลงไม่ต้องลง ข้าวผัดปูใครสั่งข้าวผัดปู ข้าวผัดหมูใครสั่งข้าวผัดหมู อย่าเพิ่งรอแจมก่อนอ่ะต่อแถวอย่าไม่เอา ต่อแถวอย่าเพิ่ง
วันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีโขนหุ่นละครเล็กนะครับ ให้ชมกัน ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ เอาเลย
อ่ะแต้มตีก้าตีไปแล้วยืนตรงนู้นไปเบิร์ดไปไป ไปไป ปั๊บอย่ากลับมาดิเอาไป อย่าเพิ่งอีสาอะตอมไปไปยืนตรงนู้นเลยไปนู้นอะตอมไปตอมไป ไปนิสาไปนู้น
โอ้โหเก่งเนาะ
ไปโอ้
เก่งอะ
โอ้ โอ้ อ๋อพอพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแขนหัก
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ